สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว หน้าต่างมุ้งลวดบานกระทุ้งค่ะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ สงสัยหน้าต่างบานกระทุ้งเล็กๆ เราจะติดมุ้งลวดยังไง กันยุงนะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างหน้าบ้านชั้น 2 ของบ้านลูกค้า ช่องแสงติดตายจะอยู่ด้านล่างนะคะ บานที่เปิดผลักออกข้างนอกคืออยู่ข้างบนนะคะ การใช้งานอย่างนี้ค่ะ มุ้งลวดจะเป็นเต็มบาน ลูกค้าบ้านหลังนี้เลี้ยงน้องแมวนะคะ เขาจึงเลือกมุ้งลวดแบบลวดนะคะ เปิดไปแบบนี้เลยค่ะ มีหางปลาให้บนล่างนะคะ ล็อกแน่นหนา มีมือจับคิงอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เปิดไปแบบนี้เลยนะคะ โฟโฟแบบนี้เป็นลวดนะคะ บานกระทุ้งเปิดไปผลักไปแบบนี้ค่ะ รับลม ลมเข้าแบบนี้เลยนะคะ กันยุงได้นะคะ ปิดไปแบบนี้มีหางปลาบนล่าง เวลาถอดล้างทำความสะอาดนะคะ ถอดตรงนี้ ถอดสลัก เวลาทำความสะอาด ใช้เครื่องดูดฝุ่นก็พอค่ะนะคะ หรือไม่ก็ไม้ปัดขนไก่ ปัดปัดเอานะคะ แข็งแรงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัดมุ้งลวด ทักไลน์เพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานมุ้งลวดบานกระทุ้งบานเปิดปิดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ